ใช้เครื่องปริ้นรุ่นไหนกันอยู่ครับ Canon Brother HP Epson ใช้ยี่ห้อไหนรุ่นไหนบอกกันได้นะครับ อยากรู้เหมือนกัน เราซื้อเครื่องปริ้นมานะครับ เป็นหมึกเติมหมึก ink tank หมึกธรรมดาหมึกน้ำธรรมดาที่ติดมากับเครื่อง ให้เราเลือกหมึกรุ่นที่ตรงกับรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ อาจจะเป็น Canon ก็เป็นของ Canon Brother Epson HP ก็ซื้อของมันนะครับ ถ้าเป็นแท้งเราก็จะได้ประสิทธิภาพในการพิมพ์ สีไม่เพี้ยน และหัวพิมพ์จะอยู่ได้นานขึ้น ถ้าเป็นเครื่องพิมพ์ standard ที่เราซื้อมาใช้กันทั่ว ๆ ไปนะ ถ้าเป็น Canon กับ HP จะเป็นหัวพิมพ์แบบตลับคู่ ไม่ใช่แบบตลับเดียวนะครับ ไม่ใช่เป็นหัวพิมพ์รวม ไม่เหมาะอย่างยิ่งที่เราจะเติมหมึกเทียบ หรือว่าหมึกชนิดพิเศษเข้าไป เพราะจะทำให้หัวพิมพ์พังเลยนะครับ พังง่ายด้วยนะครับ ถ้าเป็น Brother กับ Epson อันนี้ก็รองรับหมึกได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ควรที่จะใช้หมึกเทียบ ควรจะใช้หมึกตามรุ่นๆของมันนะครับ ที่ออกมาโดยตรง เพราะเม็ดสีในการปริ้นกับหัวพิมพ์จะเข้ากันได้ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นหมึกพิเศษถ้าเราต้องใช้ ถ้าเราจะมาแปลงเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมึก pigment หมึกซับหรือว่าหมึก eco solvent ในการพิมพ์งานโดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกงานที่เป็นงานป้ายสติกเกอร์นะครับ หรือว่างานพิมพ์กระดาษสำหรับซับติดเสื้อนะครับ หรือว่าจะเป็นรูปภาพโดยเฉพาะ อันนี้เราต้องเลือกเครื่องปริ้นที่รองรับอย่างเช่น Epson แต่ถ้าใช้ Epson จะซื้อหมึกพิเศษมาเติม เราต้องรองรับความเสี่ยงได้นะครับ หัวพิมพ์มันอาจจะพังได้ ไม่ว่าจะเป็น Eco Solvent Pigment หรือว่าซับนะครับ มันอาจจะตันมันอาจจะพังง่าย เราต้องยอมรับตรงนี้ และหัวพิมพ์อาจจะใช้ได้ไม่เหมาะกับงานเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหมึกพวกนี้จะเหมาะกับเครื่องพิมพ์ที่เป็นเฉพาะของมัน และ Epson บางรุ่นเท่านั้นที่รองรับหมึกพวกนี้ ถ้าเราไปดูพวกเครื่องที่ปริ้นรูปโดยเฉพาะ เขาก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่ง หัวพิมพ์ก็อีกประเภทหนึ่ง มันจะไม่ใช่หัวพิมพ์ธรรมดาที่ใช้บ้านๆนะครับ หมึก printer อะไรที่จะปริ้นรูปแล้วไม่ซีด อันนี้ตอบได้ยาก ต่อให้เราใช้หมึกแท้ หมึกเทียบ หรือว่าจะใช้หมึกพิเศษต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะซีดได้ เพราะว่าอากาศที่มันร้อนนะครับ แดดที่มันส่อง การปริ้นรูปออกมาไม่ว่าจะเป็นหมึกประเภทไหน ควรเก็บไว้ในที่ร่มจะดีที่สุดนะครับ จะปริ้นรูปกระดาษโฟโต้ก็เหมือนกันนะครับ กระดาษโฟโต้มีตั้งแต่ราคาถูกยันราคาแพงเลย อยู่ที่ว่าสารเคลือบผิว มันดีแค่ไหน ด้านหน้าด้านหลังเคลือบด้วยหรือไม่ ถ้าเคลือบทั้งด้านหน้าด้านหลังนะ จะทำให้ราคาแพงและรูปภาพก็จะมีมูลค่าสูงขึ้น สีก็จะสด สีก็จะสวย แต่ไม่เหมือนกันทุกแผ่นนะครับ ต้องเลือกที่เราพอใจแล้วลองมาเลือกใช้ก่อน แล้วก็ดูว่าสีที่เราชอบคือสีไหนนะครับ เครื่องปริ้นอย่าลืมเครื่องปริ้นให้ใช้หมึกแท้